ที่พิเศษไปกว่านั้นตัวนี้จะมีที่สำหรับรับประทานอาหารภายในรถด้วยนะคะทุกคน ทั้งสะดวกและสบายเหมาะกับช่วงโควิดแบบนี้มากๆเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ลูกเพจที่น่ารักทุกท่านนะคะ จากรถสวยมือสองผ่อนสบายค่ะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมรถ Innova สำหรับปีใหม่นี้ใครที่กำลังหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่ คันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เรามาเริ่มดูความสวยงามจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้ไฟหน้ามาเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะทุกคน ถ้าเราดูใกล้ๆคันนี้จะเห็นเป็นสีขาวมุกค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นรถบ้านที่เพิ่งเข้ามา ก็จะเห็นรายละเอียดเดิมของรถชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตและเป็นรุ่นท็อปสุดของปี 2016 ด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นดีเซลมาที่ 2.8 นะคะทุกคน รุ่นนี้เปิดประตูมาก็จะเห็นว่าตัวนี้เป็นลายไม้ตัดนะคะทุกคน ส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำสภาพยังใหม่อยู่มากๆเลยค่ะ ด้านข้างประตูก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัดด้วยลายไม้ชัดเจน และที่พิเศษไปกว่านั้นตัวนี้จะมีที่สำหรับรับประทานอาหารภายในรถด้วยนะคะทุกคน ทั้งสะดวกและสบายเหมาะกับช่วงโควิดแบบนี้มากๆเลยค่ะ ช่องตรงกลางสามารถเดินผ่านได้นะคะ ลักษณะภายในจะคล้ายกับตัว Fortuner หรือว่าตัว Alphard นะคะทุกคน โอ้โห เรียบหรูดูดีและสะดวกสบายขนาดนี้ คนที่กำลังหารถ 7 ที่นั่งอยู่คันนี้ไม่ควรจะพลาดเลยนะคะ ภายหลังจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เบาะสามารถพับได้และสามารถจุของได้เยอะพอสมควรเลย ถัดมาเรามาดูด้านหน้าฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ตัวนี้สังเกตเห็นที่เบาะนะคะ ตัวนี้เบาะเป็นไฟฟ้านะคะทุกคน เราสามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้ตามสรีระของเราได้ง่าย ๆเลยค่ะ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะมาออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction พร้อมกับ cruise control สามารถปรับเพิ่มลดเสียงได้ที่พวงมาลัยง่าย ๆ ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะทุกคน มัวแต่คิดคำนวณยอดผ่อนอยู่เกือบลืมบอกลูกค้าไปเลยเห็นไหมล่ะคะ ตัวนี้แอร์เป็น automatic นะคะ พามาดูด้านหน้ากันอีกสักนิดนึง เนื่องจากว่ารถเพิ่งเข้ามาก็จะพามาดูแบบทั้งยังไม่ได้ล้างแบบนี้แหละค่ะ รถบ้านเดิมๆต้องไม่มีร่องรอยของการชนหนักมานะคะ ทุกคนน็อตทุกตัวต้องไม่มีรอยแกะแงะหรือว่าถอดออกนะคะ แต่ตัวนี้เคยถอดด้านหน้าออกไปทำสีนะคะ ทุกคน สุดท้ายนี้ก็จะลืมแจ้งราคากันอีกแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับคันนี้ราคาเต็มขายที่ 729,000 บาทนะคะงวดผ่อนเริ่มผ่อนที่ 12,500 บาทนะคะทุกคน พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอจากเพจรถสวยมือสองผ่อนสบาย สามารถแจ้งชื่อและเบอร์โทร หากจัดไฟแนนซ์ผ่านเรามีส่วนลดให้ลูกค้าได้ลุ้นต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และหากถูกใจอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถใหม่ๆของเราด้วยนะคะ รถสวยมือสองผ่อนสบาย ซื้อขายรับเทิร์นประเมินรถ ปิดสดไม่กดราคา มีไฟแนนซ์รองรับทุกธนาคาร จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านยินดีคืนเงินจองตามเงื่อนไข นัดดูรถและทดลองขับ ติดต่อเซลล์ดาวมาได้เลยจ้า
So wonderful.